ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เมื่อกี้จับนักพนันคราวนี้จับนักเที่ยวฮะผมกลัวจริงๆนะว่าคนกลุ่มนี้จะทำให้ชาวบ้านที่เขากำลังจะลืมตาอ้าปากเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคลายล็อกในกทมเนี่ยเดือดร้อนคุณผู้ชมครับย้อนกลับไปเมื่อวานนี้
ครับ
ตำรวจทองหล่อแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยออกตรวจพื้นที่นะฮะแล้วปรากฏว่าได้ยินเสียงดังออกมาจากร้านร้านหนึ่งอยู่ในทองหล่อซอยเจ็ดก็เลยไปตรวจสอบและนี่คือภาพที่เห็นฮะ
อืม
มีชายหญิงมามั่วสุมดื่มเหล้าแล้วเปิดเพลงเสียงดังเต้นกันสนุกสนานเลย นับได้ทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนชายสิบแปด แล้วก็หญิงสิบสามนะครับก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีไปมารวมตัวมั่วสุมแบบนี้ฝ่าฝืนประกาศพรกฉุกเฉินคุณผู้ชมครับบทลงโทษคือคุกสิบห้าวันแต่ให้รอลงอาญาหนึ่งปีแล้วก็ปรับเงินคนละ
อืม
ห้าพัน บาทนะฮะ
ครับ
นอกจากนี้ตำรวจบอกว่าร้านแห่งนี้เนี่ยเป็นร้านขนาดสองคูหาสามชั้นดาดฟ้าตกแต่งเป็นสถานที่นั่งกินนั่งดื่มได้ ลูกค้าประจำเขาจะรู้ว่าถ้าจะเข้าร้านนี้ประตูหน้าเข้าไม่ได้เดี๋ยวผิดสังเกตต้องอ้อมไปเข้าประตูด้านหลัง
อืม ครับ อ๋อ
แล้วเห็นว่า เคยถูกแจ้งดำเนินคดีมาแล้วด้วยเหมือนกันนะฮะดังนั้นแล้ว อย่ามารวมตัวกันแบบนี้ครับ
อืม
คลายล็อกพรุ่งนี้ที่จะเริ่มต้นในกทมห้าสถานประกอบการผับบาร์คาราโอเกะยังไม่ได้รวมอยู่ในนั้นนะ
ครับ
อันตรายครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ